สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE ในเซิร์ฟ Global นะ ก็สำหรับตอนนี้นะครับ เกมได้ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย 40 วันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุป ID กันอีกนิดนึงนะครับ คราวที่แล้วทำไว้เมื่อครบ 26 วันนะครับ ผ่านมาอีก 2 อาทิตย์มาอัปเดตกันหน่อยว่า ID ผมเป็นยังไงกันแล้วบ้าง แล้วก็ ID ของเพื่อนๆนะครับ ใครที่เล่นไปถึงไหนสามารถมาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะ หรือว่าจะไปคุยกันในกลุ่มก็ได้นะครับ สำหรับ ID ของผมนะครับ ตอนนี้ล็อกอินมาได้ 40 วันนะครับ เลเวล100นี่100มานานแล้วล่ะนะครับ ก็สามารถเก็บไอ้เจ้าเหรียญ Grand Coin หรือว่าเหรียญดาวได้มา เยอะพอสมควรนะครับ ก็คิดว่าน่าจะประมาณ 60,000 กว่าเหรียญแล้วนะ ถ้านับไม่ผิดนะ เดี๋ยวเข้าไปเช็คดูอีกทีนะครับ แล้วก็ตอนนี้มี Mobile Suit นะครับ หรือว่ามีหุ่นนั่นเองนะ ที่เป็น UR อยู่ 15 ตัวนะครับ แล้วก็เป็น Pilot อีก 13 นะครับ ประมาณนั้น อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับของ Account เนอะ มีอันดับ rank บอกด้วย Total Combat Power Rank นะครับ อยู่ที่ไอตัวแต้มรวมอะอยู่ที่อันดับ 900 เนี่ย แล้วก็ Squad Combat นะครับ ก็คือทีมที่เวลาเราจัดลงสู้นะครับอันอยู่อันดับที่ 251 นะครับ ก็สำหรับ Mobile Suit ที่ผมใช้นะครับ หลักๆแล้วเนี่ย ก็จะเป็นทีมตามที่ส่วนมากเอาลงใน arena นั่นแหละนะครับ อาจจะมีแค่บางตัวที่เอามาลงเวลาเล่นแบบฟาร์มบอสอะไรแบบนี้นะครับ คือตัวสีแดงนะแฮมม่านะครับ ใช้เป็นตัวหลักเนาะ ก็ตัวนี้ custom ไป 9 แล้วนะครับ แล้วก็เลเวล100นะครับ แล้วก็ซาคุทูนะครับ ซาคุทู4บั้ง4ดาวตัวนี้ เดี๋ยวเร็วๆนี้จบ ผมว่าจบ arena season นี้ผมน่าจะ ดันมันขึ้น 5 บั้งได้นะครับ เพราะรู้สึกว่ามันขาดเศษอีกนิดเดียวเองนะครับ เดี๋ยวไปกดดูก่อน มันขาดเศษไปอีก100 กว่าๆนะครับ ก็ใช้ประมาณ 4,000 แต้มนะครับ 4,000 แต้มนิดๆเนอะ ก็น่าจะได้แล้ว ขึ้น 5 บ้างแล้วก็น่าจะ ได้ 5 ดาวทันก่อนที่จะถึงเดือนมกราคมนะครับที่มันจะหมดเขตสำหรับการอัพดาวฟรีนะสำหรับตัวที่อัพบ้างได้นะครับ เอชกันดั้มยังสุ่มไม่ได้ตัวซ้ำเลยนะครับ ตัวกันดั้มฟรีนี่ก็ เอาเหรียญฮาโลอัดมาดาวหนึ่งนะครับ เพื่อปลดล็อกอาวุธ 3 ในส่วนของลิกัสซี่นะครับ ตอนนี้เนี่ย มาที่ 3 บ้าง 3 ดาวนะครับ แต่ว่าก็ใกล้แล้วแหละ รู้สึกว่าเศษจะประมาณ 90 กว่านะครับ ตอนนี้ ขาดอีกนิดหน่อยก็จะขึ้น 4 บ้างนะครับ ส่วน ตัวซาคุทูของลุงชินนะครับ ก็ยังไม่ได้อัดอะไรเพิ่มนะ ค่อยๆฟาร์มเศษไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของซาคุ1นะที่เห็น2บ้าง2ดาวนั้นผมไม่ได้ปั้นนะมันได้ของมันมาเอง <laughs> เดี๋ยวถ้ามันไปหยุดตรงไหนก็ปล่อยมันนะผม custom มันไปนิดเดียวนะครับก็ไม่ค่อยได้สนใจลีกาซี่นี่รู้สึกจะ custom 8นะเดี๋ยวรอ custom 9แล้วก็ขึ้น4บ้าง4ดาวนะครับน่าจะประมาณวันที่29นี่แหละ ก่อนที่ patch ใหม่จะมา28 29ผมว่าน่าจะได้4บ้าง4ดาวแล้วก็ custom 9นะครับก็อาจจะเอาไปลงเก็บฉายาเนอะอาจจะต้องเล่นหลายรอบหน่อยนึงเพราะว่ามันยังไม่5ดาวนะครับ ส่วน Victory Gundam นะเพิ่งได้มาใหม่ก็ยังไม่ได้ปั้นนะครับ Narrative ก็ไม่ปั้นอ่ะเพราะว่า ของจะปั้นไม่พอแล้วตอนนี้ <laughs> คือถ้าเกิดมันมีหลายบ้างหลายดาวค่อยน่าปั้นนะตอนนี้มันไม่มีเลยนะครับก็ปล่อยผ่านไปส่วนเคมเฟอร์นี่ก็เดี๋ยวถ้ามีเศษเหลือเนี่ยอาจจะปั้นเพราะว่าตอนนี้คาไว้ที่ custom 7นะเอาไว้แค่ลงบอสเฉยๆนะครับ กันดั้มมาตอนนี้4บ้าง4ดาวแล้วก็ต้องค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆวันละประมาณ3เศษนะครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะปลายเดือนหน้านะครับ น่าจะได้ เป็น5บ้าง5ดาวเหมือนกัน ส่วนซาคุบิกันนี่ก็ลุ้นให้ออกเป็นแบบสุ่มออกนะ พอกับเอสกันดั้มแต่ไม่ออกเลยนะครับ ถือว่าได้ยากมาก ต่อมาเป็น Full Armor นะครับ Full Armor Thunderbolt นะตอนนี้ปั้นมาได้1บ้าง1ดาวแล้วแต่ว่า รู้สึกว่าจะแค่ custom 7นะครับเดี๋ยวต้องรอไปอีกนิดนึงอัด custom อีกนิดนึงนะครับแล้วก็เก็บเศษด้วยรู้สึกว่า เหรียญน่ะเหรียญผมจะ เหรียญ clan ผมจะใกล้ใกล้ครบแล้วเหมือนกันนะเดี๋ยวรอดูก่อนนะว่า ตัวนี้ มีเศษเท่าไหร่นะครับมี36แล้วนะ ก็ต้องการอีกประมาณ89นะครับจริงๆแล้ว89นี่มันไม่เยอะเลยนะมันสามารถแลกได้นะครับไปกดแลกดู แต่ตอนนี้น่าจะยังไม่ถึงหรอก เหรียญแคลนนะครับมี 3,000 กว่า แลกได้63นะครับขาดอีกนิดนึง ก็อาจจะเล่นไปอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับก็น่าจะขึ้น2บ้าง2บ้าง2ดาวนะสำหรับตัวโล่สีม่วงนะครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้แหละ เพราะว่ามันฟาร์มเศษยากเหลือเกิน <laughs> มันไม่มีคูณ2นะแล้วก็มันชอบออกเป็น EO มาเยอะด้วยนะครับ ส่วนลิกดอมนี่เราไม่ได้ปั้นนะปล่อยไว้อย่างนั้นนะครับเดี๋ยวรอให้ มันออกมาในนี่ก่อนฮาโลพาร์ตัวที่เป็นตัวโปรมันออกมาก่อนนะครับตัวราคาแพงอ่ะรู้สึกจะ900กว่าบาทมั้ง 3,000 เหรียญนะครับตัวนั้นจะมีตั๋ว สำหรับไปแลก mobile suit ได้นะครับค่อยมาแลกเติมดาวมันเติมบ้างเติมดาวมันทีหลัง นะครับส่วนยูนิคอร์นกันดั้มของผมตอนนี้เนี่ยไป4บ้าง4ดาวแล้วนะครับ ก็คิดว่า อีกไม่นานก็น่าจะ5บั้งเหมือนกันนะ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เนี่ยน่าจะได้ใช้ ขาดอีก105นะครับก็ทันอยู่ถ้าเกิด กดเพชรนิดนึงนะ ตอนฟาร์มต้องกดเพชรนะครับเพราะว่าไม่งั้นถ้าวันละ3มันจะไม่ทันอาจจะต้องวันละ6นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะได้ถึง5บั้ง5ดาว นะแล้วก็น่าจะได้ใช้ ในกิจกรรม Clan Battle นะครับที่จะมาถึงวันที่29นี้ด้วยนะ สำหรับ Unicorn Gundam นะครับ แต่ของผมเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะอาจจะมีเซต้าก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้ก็ลังเลอยู่ว่า จะเติมเพชรมาสุ่มเซต้าเพิ่มให้ได้สักตัวหนึ่ง หรือว่าจะไปซื้อไอ้บัตร ไอ้แพ็ค Black Friday ดีนะครับก็กำลังลังเลอยู่ นะ ส่วนตัว SR นะครับตอนนี้ก็ปั้นซ็อกอยู่นะครับรู้สึกว่าจะ custom 9ไปแล้วแต่เดี๋ยวรอหาเงินเพิ่มอีกนิดนึงนะครับแล้วก็เพิ่มในส่วนของ Enchantment อีกนิดนึง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดปั้นซ็อกเสร็จเนี่ย ก็กำลังดูอยู่ว่าจะไปปั้นจิม SR ที่เป็นฮิวหมู่ที่ได้มาใหม่นะครับ หรือ อาจจะไปเป็นไอ้นี่ก็ได้ตัวแท้งเขียวนะครับอย่าง Gundam Engage Heavy Arm นะครับก็ถือว่าดีนะเพราะว่าผมเล่นตัวเขียวด้วยนะ บางทีมันก็มาช่วยกันได้ในบางช็อตนะครับ ก็อาจจะคิดว่าแบบนั้นนะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของ Pilot เราตอนนี้มีใครอยู่บ้าง ก็จะมีมาชูเมอร์ไปขับแฮมเมอร์นะ ลูก้าโรนะครับ คือตัวคนขับของผมเนี่ยน่าจะตรงเกือบหมดนะ มีอามูโร่นะครับขับกันดั้มเขียว มีชาที่ขับซาคุ1แล้วก็ชาที่ขับ ซาคุ2นะครับ อ๋อมีไอ้นี่ไงโคอุรากิจาก GP01F Bond แต่ว่าไม่มีหุ่นจะขับนะสีเขียวเหมือนกันแล้วก็ตอนนี้อีก2ตัวที่ได้มาก็คือ EO นะครับ EO กำลังพยายามค่อยๆเก็บเลเวลอยู่ นะพร้อมกับหุ่น Full Armor Thunderbolt นั่นแหละแล้วก็ชาที่ได้จากการฟาร์มนะครับ ฟาร์มซาคุทู ยังไม่ได้ปั้นเลเวลนะ เสียดายเงิน มันหายากเหลือเกินนะครับอ่ะก็อันเนี้ยคือมันมีตัวคนขับอยู่เยอะไงผมก็คิดอยู่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเรา เอาตั๋วสุ่มมาสุ่มแล้วเกิด ได้ตัวที่มันดีๆ บางตัวนะอย่างเช่นเพลไรเดอร์อะไรอย่างเงี้ย มันก็ดีนะ แต่นี้ก็ต้องรอดูอีกทีนะเพราะว่าถ้าเกิดแบบโหออกตัวห่วยๆมาหมดก็แย่เหมือนกันนะ สำหรับทรัพยากรสำรองนะที่เราเก็บติดไว้นะครับก็ตอนนี้มีเพชรอยู่ 27,000 นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเล่นกิจกรรมนี้หมดเนี่ยน่าจะอยู่แถวๆ 28,000 นั่นแหละนะครับ มีตั๋วกาชา เนี่ยเดี๋ยวหาจากกิจกรรมได้อีก6ใบที่เป็นตั๋ว Mobile Suit นะเป็น10ใบนะครับรวมแล้วเป็น10ใบนะ แล้วก็ในส่วนของ character อีกเหมือนกันอันนี้ก็น่าจะเป็น20ใบนะครับ ตั๋วการันตีหุ่น SR ก็น่าจะครบที่5ใบ แล้วก็การันตี Pilot ก็น่าจะเป็น5ใบนะครับ แล้วก็ตั๋ว ตั๋วชิกินะครับ3ใบนะตั๋ว GT 10ใบแล้วก็ตั๋ว ควอโทนะครับ3ใบ ตั๋วอามูโร่สีน้ำเงินเดี๋ยวน่าจะได้อีก5ใบนะครับรวมเป็น10ใบนะครับ แล้วก็ในส่วนของแต้ม friend เนี่ยผมเอาไว้แลกไอ้พวก ตัวไอ้นี่ไงเศษตัวซ็อกนะครับก็เดี๋ยวขาดอีก5แต้มเอ้ยไม่ใช่สิ มันต้อง125เศษเนอะ ก็น่าจะประมาณเท่าไหร่5กับ25 30ขาดอีก30แต้มนะครับก็น่าจะอัพบั้งซ็อกได้เพิ่ม มันก็จะได้เลือดเพิ่มอีกนิดนึง เอาไว้ยื้ออีกนิดนึงนะ ในส่วนของ Arena Medal นะครับ วันนี้ก็น่าจะได้เล่นวันที่6เนาะแล้วก็อีกวันหนึ่ง ก็อีก2วันน่าจะได้เหรียญอีกประมาณรวมแล้ว รวม2วันด้วยเนี่ย ก็น่าจะประมาณ 4,000 นะครับ คิดว่าอันดับน่าจะอยู่ไม่ต่ำกว่า30นะแต่ถ้าเกิดมันซวยเจอทีมโหดๆมันอาจจะลงไปถึง50ก็อาจจะลดลงไปนิดนึง แต่ก็น่าจะได้เหรียญอารีนาพอนะครับ50นี้ถ้าเราไปแลกเศษ ตัวซาคุ1นะครับเอ้ยไม่ใช่ซาคุ1ซาคุ2นะครับก็น่าจะได้5บัง5ดาวพอดีหลังจากนี้ก็เดี๋ยวค่อยไปดูว่า จะแลกแบนชีมาเล่นดีไหมหรือไม่ก็อาจจะเก็บพวกแบบของอัปเกรด Enchantment แทนอะไรแบบนี้นะครับ จริงๆแลกถ้าเราแลกซาคุทูต่อหลังจากที่มัน5บ้างแล้วเนี่ยเราจะได้เหรียญฮาโร่เลยนะ อันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีนะครับ แต่ว่ามันแลกซ้ำไม่ได้แล้วนี่วะ <laughs> ก็ต้องไปฟังตัวเอง ลืมไปงั้นก็ไม่ได้งั้นก็คงต้องไปแลกเป็น ตัว Enchantment นั่นแหละนะครับส่วนเหรียญแคนก็เดี๋ยวขาดอีกนิดนึงนะครับ จะ ดันไอ้นี่ขึ้นได้ Full Armor Thunderbolt นะครับให้ขึ้นเป็น2บ้าง อย่างที่บอกไป แล้วก็กิลของผมตอนนี้ที่ผมสังกัดอยู่นะครับ เขาก็เลเวล สูงเท่าไหร่นะ16แล้วมั้งนะครับมันสามารถเก็บเหรียญ Clan Medal ได้ วันละ400นะครับก็ช่วงเช้า10โมง200เนาะ แล้วก็ช่วง เย็นนะครับ4ทุ่มนะช่วงกลางคืนอีก200เนี่ยก็ตกเวลา400นะ ประมาณ10วันทีนึงนี่ก็น่าจะอัพตัว Thunderbolt เพิ่มได้นะเพราะว่าเราฟาร์มไปด้วยนะครับ มันน่าจะไปได้ถึง ผมคิดว่าน่าจะประมาณ4บ้าง ก่อนถึงมกรานะถ้าเกิดเราฟาร์มไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับของผมเนี่ยกดเพชรฟาร์มด้วยนะตัวที่พูดถึงเนี่ยก็คือ Thunderbolt นะครับ ก็4บ้าง4ดาวน่าจะเป็นไปได้นะครับแล้วที่เหลือเนี่ยต้องไปลุ้นเอาจากตั๋วแล้ว นะที่เราสะสมมานะครับรวมถึงอาจจะมีการ เติมเพชรเพื่อสุ่มตู้เซต้านะมันก็มีโอกาสลุ้นเพื่อจะออกนะครับหรือถ้าเกิดอีกทางหนึ่งที่ผมกำลังลังเลอยู่ว่าเฮ้ยหรือจะซื้อ Black Friday ดีนะครับเพราะว่าอันนั้นมันจะได้ตั๋วการันตีตั้ง3ตัวใช่ไหม ก็ตั๋วธรรมดาอีก26นะครับ อันนั้นก็เป็นอีกทางหนึ่ง มันต้องออกสักตัวแล้วนะ ถ้าได้นี่ก็จะแบบได้5บ้าง5ดาวแบบมาก่อนเลยนะ ไม่งั้นต้องไปหาเหรียญฮาโลมากดดาวเองนะครับ อ่ะในส่วนของ Mobile Suit ที่เราฟาร์มอยู่นะเนี่ย รู้สึกว่าหลังจากนี้จะไม่มีตัวที่จะได้แล้วมั้ง อันนี้ก็กำลังฟาร์ม up อยู่นะครับ อ๋อมีชินันจูแต่คงไม่ได้ใช้แล้วล่ะ มาช้าเกินไป178เศษใกล้แล้ว ใกล้ได้ตัวเพิ่มก็ถือว่าเป็นคอลเลกชัน Mark 2 นี่อีกนานเลยนะครับ กันดั้มตอนนี้มี28นะขาดอีก90กว่าๆนะครับ เดี๋ยวไม่แน่เดือนหน้าเนี่ยอาจจะต้อง กดเพชรเร่งกันดั้มอีกรอบหนึ่ง ไม่งั้นกลัวจะไม่ทันช่วงมกรานะครับ อาจจะไม่5บ้างไง GV01 ใกล้ได้แล้วขาดอีก19เศษนะครับ แล้วก็ลีกาซี่ขาดอีก20กว่าเศษก็จะขึ้น4บ้างนะครับแล้วก็ถ้าฟาร์มแบบกดเพชรเนี่ยมันจะได้วันละ12นะ12ประมาณ10กว่าวันนะครับก็น่าจะได้แล้วล่ะ ลีกาซี่5ดาวผมคิดว่าประมาณกลางเดือนหน้านะครับลีกาซี่ผมน่าจะ5บ้าง5ดาว นะหลังจากนั้นก็จะได้เป็นเหรียญฮาโลนะครับ อ่ะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไร ตามนี้เลยส่วนตัวนี่ โห ได้ยากเหมือนกันไม่รู้จะไปอัพตัวไหน มี EO เนี่ยน่าจะได้เร็วหน่อยนะครับ คือมันไม่มีร้านให้แลกไงมันต้องฟาร์มอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ยากหน่อยช้านิดหนึ่ง ยูนาบัตต้าอ่ะจะขึ้นดาวอีกแล้วนะครับเอ้ยจะขึ้นบ้างอีกแล้วโอ้ถ้าเกิดอีก2ชิ้นเนี่ยพรุ่งนี้ก็น่าจะได้นะ โยนาบัตต้าผมก็จะได้ประมาณ3บ้างนะครับ ประมาณนั้น ในส่วนของอารีนาตอนนี้นะครับ ก็อยู่อันดับ 11 นะแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยแพ้ไป2รอบอาจจะ หล่นลงมานิดนึงนะครับอาจจะลงมา15หรือ17นะคิดว่านะครับ ก็ดูแล้วนะครับถ้าไม่โชคร้ายจริงๆเนี่ย คิดว่าอันดับเราน่าจะอยู่แถวแถว30นะ หรือเต็มที่ลงมาไม่เกิน50นะครับ มันก็จะได้เหรียญอยู่เหรียญอารีนาอยู่ประมาณ 3,600 นะครับ แล้วก็เพชรก็ได้ไม่ต่างจาก30เท่าไหร่ คือถ้าโชคดีอ่ะเราก็จะเกาะอยู่ที่ 11-20 ได้นะแต่ว่าถ้าเจอแบบกลางๆประมาณนี้ ผมเดาว่าจะลง 21-30 นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดดวงซวยนะเจอทีมโหดๆบ่อยๆอีกนะ อาจจะลงมาถึง 31-50 นะก็คิดว่าประมาณนี้แหละเพราะเหลือแค่2วันนะครับ ถือว่ามีโอกาสที่จะเสี่ยงตกมาพอสมควรนะ เพราะว่า ดูจากสายของผมอะดูดิ5ดาวแบบเยอะเยอะกันหลายคนนะครับ คนแรกนี่ก็มี2ตัวนะยังไม่แพ้ใครเลยด้วย ต่อมาก็เบคอนนะครับที่เราแพ้ไปเมื่อวาน คนถัดจากเบคอนดาวเยอะกว่าเบคอนอีก แถมมี GT กันดั้ม5ดาวด้วย โอ้โหยิงกันแบบระเบิดเปิ้งป้างแน่นอน แถมมาพร้อมกับฮายากุชิกิอีกนะ เซเนสเนี่ยโอ้โหยิ่งเจอยิ่งหนักคนนี้ นะครับ เนี่ย คืออันดับมันนะแบบโหดๆกันทั้งนั้นเลยเดี๋ยวดูเหมือนผมจะกดผิด เลื่อนลงไวไปหน่อย เนี่ยดูอันดับ4ดิ5ดาวแต่อย่างน้อยอันนี้ก็ยังเบานะ เพราะว่ามีแค่2ตัวนะครับ แต่ก็โหดอยู่ดีแหละ เพราะมีไอตัวโล่สีทองนะครับ อันดับ5นี่ก็ยัง โอ้ไม่ยังอ่ะ มี2ตัวนะ คือตอนนี้แบบ top 10 นี่คือ5ดาวแบบเป็นแผงทั้งนั้นเลยนะครับ แถมมีแต่ตัวโหดๆนะ ยิ่งทีมที่เป็นมีแบบมีโล่อะไรแบบนี้นะ ยิ่งหนักเลย ทีมที่มีโล่แล้วมีชิกิมาก็เยอะนะครับโหทีมนี้นี่แบบครบอะ อันดับ9ดูดิ5ดาวแทบครบตัว ไม่แทบอะทุกตัวเลยนะครับ ตัวโหดๆทั้งนั้นเลยทั้งดิกดอมกาโต้นะ ชิกินะครับ5ดาวเอสกันดั้ม5ดาว แล้วมีซาคุบิ๊กกัน5ดาวอีกแถมมีตัวหลบอย่าง GP01 เอฟบอนอีกนะ แล้วก็มีไนติงเกล ulti หมู่อีกนะครับ คือ ulti หมู่2ตัว ทีมนี้จริงๆน่าขึ้นที่1เนี่ย ในเรื่องของการ custom นะครับ ก็อย่างที่บอกตอนนี้น่าจะเหลือแค่รีกัสซี่กับฟูลอาร์เมอร์นะครับ ที่ผมต้องอัดนะครับเพราะว่าตัวอื่นอย่างแฮมม่านี่ก็ก้าวไปแล้วนะ ตัวนี้ไม่อัดอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ปั้นเลยซาคุทูก้าวไปแล้วนะครับ ยังขาดเรื่องความชำนาญ นะ skill นะยังไม่เต็มนะครับเอสกันดั้ม9ไปแล้วกันดั้ม9แล้วลิกาซี่ขาด1อันนะครับ เดี๋ยวรอฟาร์มคืนนี้น่าจะได้นะครับ ขึ้นเป็น custom 9ซาคุทูตัวนี้เดี๋ยวรอปลดอาวุธ3ก่อนค่อย custom ขึ้น9นะครับ วิกตอรี่เราคงไม่ปั้นเคมเฟอร์ คาไว้ที่7ก่อนละกันนะครับ กันดั้ม9ไปแล้ว บิ๊กกัน9ไปแล้ว มีตัวเนี้ยที่กำลังอัดขึ้นนะครับ เดี๋ยวลิกาซี่9ปุ๊บตัวนี้ก็น่าจะดันขึ้น9ต่อนะครับ แล้วก็ ผมอาจจะไปดันลิกดอมกาโต้ต่อนะ อาจจะได้ใช้มากกว่าตัวเคมเฟอร์นะครับ ไม่รู้สิถึงจะไม่มีคนขับ แต่คิดว่ามันอาจจะได้ใช้ในบางด่านนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะปั้นติดไว้ก่อนตัวนี้นะ แล้วก็ยูนิคอร์นกันดั้มนะครับ ตัวนี้ก็พยายามปั้นอยู่นะ ยังส่งบ้าไอ้ส่ง custom อยู่เลย เราซอกที่9ไปแล้วนะครับ ตัวนี้ไซโคมิวก็ปั้นเล่นเฉยๆนะ2แล้วก็ อีกตัวที่คิดว่าอยากจะปั้นนะแต่ยังไม่ได้เริ่มเลยนะครับ ก็คือ ตัวนี้นะ Gundam Engage Gundam Heavy Armor นะครับ อันนี้ผมรอดูก่อนว่า ตกลงตัดสินใจจะ สุ่มเซต้าดีหรือว่า จะไปรอสุ่มตู้ถัดไปของเซต้าดีนะครับ ก็ต้องดูอยู่อะอยากได้ damage ก็อยากได้นะแล้วตัวถัดไปอย่างดีโอก็อยากได้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าถ้าเราเติมเพชรเพิ่มมาเนี่ย 40,000 เพชรนะ เรามาสุ่มเซต้านะครับแล้วก็สุ่มคามิวเนี่ย มันจะได้ครบหรือเปล่านะ <laughs> บอกตามตรงว่าไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องกาชาเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนะครับเพราะว่าถ้าเกิด มันไม่ได้เนี่ย มันก็จะ คือฝืดเลยนะหลังจากเนี้ยนะครับแล้วตัวตู้ถัดไปหลังจากเซต้ามันน่าจะมีผลกระทบต่อ ID ผมนะเดี๋ยวต้องวางแผนดีๆมันเป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อ <laughs> นะครับเพราะว่าถ้าเราสุ่มได้เซต้ามาแบบตัวเดียวอย่างเงี้ย มันไม่มีอัพบ้าง มันก็ต้องไปหา ไอตัวเหรียญฮาโลอัพดาวเองนะครับกว่าจะเก่งเนี่ย ไม่แน่ใจว่า มันจะคุ้มหรือเปล่าจะทันหรือเปล่านะครับแต่ระยะยาวมันก็คงได้แหละแต่ไม่รู้ว่าไอ้ช่วงที่เราอยากจะใช้มันจะได้ใช้หรือเปล่านะอันนี้ต้องไปคิดอีกทีหรือแบบเราจะเสี่ยงสุ่ม Back Pack Black Friday นะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่ออกพวกเอสกันดั้มหรือว่า ซาคุบิกันเราก็ซีดเหมือนกัน <laughs> ตัดสินใจยากนะอ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจบไปเท่านี้ละกันนะครับหากใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวอีกสัก2อาทิตย์นะครับเราค่อยมาอัปเดต ID กันต่อนะครับวันนี้ก็ลาไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ